การปลูกป่าในสวนยางพาราเนี่ยครับ จริงๆแล้ว เริ่มต้นจากการที่เราเข้ามาศึกษา นะครับเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาของชุมชนโดยเอานิสิตเข้ามาเรียนรู้ในชุมชน หลังจากนั้นเราก็ได้รับรู้ว่า นะครับผลจากการถอดความรู้จากสวนยางพารา พบความจริงว่าพืชสัตว์และจุลินทรีย์นั้นจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันและกันนะครับ ก็เลยนำ ไปสู่การขยายผลของการจะทำโครงการเล็กๆขึ้นมาสำหรับ การปลูกป่าในสวนยางพารานะครับภายใต้ชื่อโครงการว่าโครงการปลูกป่าในสวนยางพารานะครับทีนี้โครงการปลูกป่าในสวนยางพารานี้จริงๆแล้วเริ่มต้นมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับโครงการปลูกป่าในสวนยางพาราเป็นส่วนหนึ่งของ โครงการใหญ่คือโครงการจัดการบริหารจัดการป่าต้นน้ำเทือกเขาบรรทัดในป่าดิบชื้นเทือกเขาบรรทัดนะครับ การจัดการป่าต้นน้ำเทือกเขาบรรทัดนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องจัดการอยู่สองส่วน คือส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นสายน้ำก็คือลำห้วย นะครับเพื่อที่จะ ทำหน้าที่ สร้างเครื่องมือตัวหนึ่งเรียกว่าฝายชะลอน้ำไหล เพื่อให้ทำหน้าที่ในการที่จะจัดการเกี่ยวกับกระแสน้ำนะครับถ้าน้ำมากเกินไปก็ชะลอให้มันไหลช้าลงถ้าน้ำน้อยก็ช่วยกักเก็บเป็นแอ่งทั้งหน้าฝายและหลังฝายสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำนะครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดนั้น ชาวบ้านก็อาศัยทุนของชุมชนเอง มหาลัยทักษิณก็มีส่วนร่วมเข้าไปสมทบทุนบ้างต่อมาเราก็ดำริที่จะขอความร่วมมือนะครับจากกับปตท.สผ. โดยการที่เขียนโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะนำเสนอขอ ให้ทางปตท.สผ.เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราซึ่งปตท.สผ.ก็ตอบรับไอ้สิ่งเหล่านี้ก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกัน ในการที่จะสร้างฝายชะลอน้ำไหล นี่การสร้างฝายชะลอน้ำไหลนั้นจุดประสงค์เพื่อที่จะชะลอนะน้ำให้ไหลช้าลงเพื่อให้น้ำทำหน้าที่ในการแบ่งปันสรรพสิ่ง นะครับแบ่งปันอะไรบ้างให้น้ำได้แบ่งปันตัวน้ำที่เป็นความชื้นแบ่งปันแร่ธาตุอาหารนะครับ ถามว่าแบ่งปันสิ่งเหล่านี้แบ่งปันเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้ชีวิตในป่าใหญ่นั้นสามารถ มีความชุ่มชื้นและก็ป่าก็สามารถที่จะ มีความชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีโดยที่ ไม่ก่อให้เกิดปัญหาคือไฟป่าเพราะฉะนั้นในพื้นที่เทือกเขาบรรทัดในบริเวณชุมชนไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะเกิดไฟป่าเหมือนแถวภาคเหนือหรือภาคอื่นๆนะครับ ประเด็นที่สองก็คือเราอยากจะให้การชะลอน้ำไหลเนี่ยได้แบ่งปันน้ำให้กับน้ำใต้ดิน ได้แบ่งปันน้ำให้กับสรรพชีวิตทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและก็ส่วนของปลายน้ำนะครับ นอกจากนั้นแล้วเราอยากจะเห็นว่าพอท้ายที่สุดแล้ว น้ำที่ทำหน้าที่ในการลำเลียงสรรพสิ่งก็คือตะกอนดินนะครับที่ต้องไปถมกับปากแม่น้ำที่เป็นป่าชายเลนนะครับเม็ดทรายทุกเม็ดที่ต้องไปเสริมให้กับ หาดทรายนะครับ เพื่อที่จะทำให้ หาดทรายนั้นไม่เกิดการพังทลายเพื่อทำให้ป่าชายเลนนั้นสามารถจะงอกเจริญเติบโตออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่ <coughs> งเหล่านี้ก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาว่าในขณะที่เราทำฝายชะลอน้ำไหลนั้น ข้างบน ที่สูง ที่ป่าถูกลุกด้วยสวนยางพาราเขาจะมีการไถ สวนยางอยู่ปีละ2 ครั้ง บางสวนก็น้อยครั้งก็คือ1 ครั้งต่อปีทุกครั้งที่ไถพรวนดินเนื่องจากดินเป็นดินร่วนทราย สิ่งที่ตามมาก็คือฤดูมรสุมทั้งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะทำให้ <coughs> มีน้ำฝนปริมาณมากพัดพาเอาทรายลงสู่ลำห้วยทำให้เกิดการตื้นเขินกับลำห้วยและฝายที่เราสร้างก็เกิดปัญหา ก็เลยเมื่อเกิดแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องหาหนทางที่ทำให้สวนยางบนที่สูงทั้งหมดเนี่ยเป็นป่าเสียให้ได้ ก็เกิดแนวคิดว่าเราต้องปลูกป่าในสวนยางพาราเริ่มต้นจากการปลูกนำไม้ใช้สอยมาปลูกเป็นพืช เขาเรียกว่าพืชแซมเพราะเป็นไม้ชนิดเดียวอาจจะแซมด้วย1ชนิดหรือ2ชนิดยังไม่เป็นป่าโดยสมบูรณ์นั้นในเฟสซิ่งแรกหรือในช่วงต้น จุดประสงค์หลักก็เพื่อที่จะจูงใจให้ชาวบ้านเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นเบื้องต้นก่อน นะครับพอมาเฟสที่2เนี่ยเราคิดว่าเราจะเริ่มสร้างความหลากหลายให้มากขึ้นนะครับโดยนำเอาพันธุ์พืช หลากชนิดนะครับอย่างน้อยก็ ไม่น้อยกว่าสัก5ชนิดมาปลูกในสวนยางพาราเพื่อให้เกิดความหลากหลายในการที่เขาจะได้ปลดใบทิ้งกิ่งลงมาสู่พื้นล่างสำหรับเป็นหาให้สัตว์กินซากและสัตว์กินซากก็จะทำให้ชิ้นส่วนเหล่านั้นมีขนาดเล็กลงเพื่อส่งต่อให้จุลินทรีย์จุลินทรีย์ก็จะย่อยสลายแล้วก็คืนธาตุอาหารกลับสู่ดินนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ ถ้าทำได้สำเร็จชาวบ้านก็หมดสิทธิ์ที่จะมาไถสวนยางอีกต่อไปทรายทั้งหลายก็จะไม่เคลื่อนที่สู่ลงสู่ลำห้วยลำห้วยก็ไม่ตื้นเขินทะเลสาบก็ไม่เป็นทุกข์เพราะว่าทะเลสาบจะไม่ตื้นเขินรวดเร็วอย่างที่เคยเป็นมาในอดีตนะครับและสิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆก็คือจะ ทำหน้าที่ในการฟื้นฟูดิน ดินที่เคยขาดอินทรีย์วัตถุ ก็จะมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้นตามลำดับ นั่นคือความอุดมสมบูรณ์ของดินก็จะ เข้ามาสู่สวนยางของเขา ค่าใช้จ่ายในการที่ต้องใช้เป็นต้นทุนเรื่องเนื่องจากสารเคมีว่าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี หรือยาปราบศัตรูพืชก็จะลดลง เพราะเรามีเงื่อนไขว่า ใครก็ตามที่เข้ามาเป็นสมาชิกในการปลูกป่าในสวนยางพารานั้น ไม่ให้ใช้สารเคมีในการปราบศัตรูพืช โดยเฉพาะพวกยาฆ่าหญ้าคา หรือยาฆ่าหญ้าทุกชนิดนะครับ ขอให้ใช้วิธีจักรกลก็คือใช้เครื่องตัดหญ้าถ้าจะทำให้มันโล่งเตียนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาและเราคาดหวังว่า หาก เราทำสำเร็จ นะครับ ก็จะขยายผลไปสู่ชุมชนอื่น ณวันนี้ชุมชนตะโหมดเริ่มมีเครือข่ายกับป่าบอนเริ่มมีเครือข่ายกับชุมชนสินเพทอง ทั้งสองอำเภอนั้นเริ่มมาเป็นเครือข่ายคิดด้วยกันทำด้วยกัน แต่ว่าโครงการปลูกป่าในสวนยางพารานั้น ยังไม่คืบคลานไปที่ป่าบอนยังไม่คืบคลานไปที่ศรีนครินทร์เพราะว่าการล้างความคิดความเชื่ออะไรต่างๆ บางอย่าง ในคนเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก จนกว่าเขาจะมองเห็นผลสำเร็จของตะโหมด แล้วเราเอาตรงนี้เป็นฐานการเรียนรู้นะครับ อธิบายให้กับชุมชนศรีนครินทร์อธิบายให้ชุมชนป่าบอนและเมื่อนั้นแหละเราก็จะสามารถเปิดโครงการกับป่าบอนและศรีนครินทร์อย่างเป็นรูปธรรมได้ นะครับ เพราะฉะนั้นในโอกาสต่อไปเนี่ย เราคิดว่าเราจะขอความร่วมมือกับปตท.สผ.นะครับ ในโครงการปลูกป่าในสวนยางพาราขยายผลจากการเราโครงการที่เราไปสร้างฝายชะลอน้ำไหล ในเทือกเขาบรรทัดนะครับ นี่คือทั้งหมดของที่มาของโครงการที่เราดำเนินการในวันนี้ครับ
แล้ว มีอุปสรรคอะไรไหมครับ ในการดำเนินงานที่ผ่านมา
การดำเนินงานที่ผ่านมานั้น ไม่มีอุปสรรคเลย เนื่องจากว่าเรา เปิด รับคนที่มีใจเปิดกว้างแล้วที่จะคิดนอกกรอบ นะครับ เลิกความคิดว่าจะปลูกยางพาราเชิงเดี่ยว หันมาสู่การสร้างสังคมพืชในสวนยางพารา นะครับ เพื่อให้พืชต่างๆนั้นมันช่วยกันทำหน้าที่นะครับ ผมพูดง่ายๆว่าธรรมชาตินั้นเขาออกแบบพืชแต่ละชนิดมาให้ทิ้งใบทิ้งกิ่งในเวลาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูก2ชนิดมันก็ทิ้งกัน อย่างน้อยก็2ช่วงเวลา ถ้าเราปลูกสัก10ชนิดมันก็ทิ้งในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน10ช่วงเวลาถูกไหมครับ ถ้าปลูกมากกว่านั้นก็จะมีใบไม้นี่และกิ่งไม้ทิ้งลงมาสู่ดินเนี่ยตลอดทั้งปีนะต้นทุนเหล่านี้ก็คือต้นทุนของเศษซากที่จะทำให้สัตว์กินซากแปลเปลี่ยนเป็นนะครับชิ้นส่วนส่งต่อให้จุลินทรีย์กลายเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับและก็คืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินในโอกาสต่อไป
หลายๆคนยังมีความคิดเดิมๆอยู่ว่าการที่เรามาปลูกพืชแซมระหว่างสวนยางนะครับ
ครับ
มันจะไปแย่งอาหารกันเนี่ย
ครับ
อาจจะเป็นความคิดที่เดิมๆทีนี้อยากให้อาจารย์ลองอธิบายนิดนึงครับว่า
ครับ
มันมีข้อดียังไง และมัน มีความแตกต่างกันยังไงกับความคิดเดิมๆเหล่านี้ครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับ <coughs> ปกติแล้วแนวความคิดที่เรารับเอามาจากตะวันตกนะครับ ประเทศในเขตตะวันตกทั้งหลายไม่ว่าอเมริกาหรือยุโรปนะครับเขาจะมีความคิดว่า พืชในป่าของเขาเนี่ยมีแค่ 2-3 ชนิด ถ้าลงทะเลก็มี พวกปลาที่เอามาเป็นอาหารได้ไม่กี่ชนิดหรอกครับ อย่างเช่นพวกปลาแซลมอนปลา ทำ ปลาทูน่าอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเป็นมันแตกต่างกับในเขตศูนย์สูตร ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพค่อนข้างมากนะครับ เพราะนั้นไอ้ความรู้เหล่านี้ พอเข้ามาสู่ศูนย์สูตรเขามองเห็นว่า สมมติว่ายางพารา หนึ่งต้นเนี่ยที่เป็นพืชประธานพืชหลักที่เราต้องได้จากเขาเนี่ย ในสวนยางพารานี่ถ้ามันมีต้นพืชอย่างอื่นขึ้นพืชตรงนี้เราเรียกว่าวัชพืช นะครับคำว่าวัชพืชมันจะแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างแย่งน้ำแย่งธาตุอาหารแย่งแสงจากดวงอาทิตย์ที่ต้องมาใช้ในการสังเคราะห์แสง นะครับนี่คือ concept เดิมๆที่เป็นอย่างนี้แต่เมื่อเราศึกษาไปลึกๆแล้ว เราก็สามารถถอดความรู้จากธรรมชาติแล้วก็พบว่าเฮ้ยไม่ใช่นะครับพืชที่มันขึ้นอยู่ในป่าทั้งหมดเนี่ย มันจะทำหน้าที่ คนละอย่างคนละอย่างคนละอย่าง เพื่อให้การอยู่ร่วมนั้นสามารถอยู่รอดกันทั้งระบบคือป่าใหญ่ได้ ถามมันทำอะไรบ้างอันที่หนึ่งมันทำหน้าที่เป็นเสมือน ร่มคันเล็กคันน้อยนะครับ ที่ปกป้อง น้ำฝนไม่กระทบกับดินและพัดพาทั้งหน้าดินและก็เศษซากออกจากป่านะครับอันที่สอง ระบบรากของมันเนี่ยมีความตื้นลึกที่แตกต่างกันนะครับด้วยพันธุกรรมที่แตกต่างตรงนี้จึงทำให้การแข่งขันในการหาน้ำและหาอาหารเนี่ยแตกต่างออกไปและบริเวณรอบๆรากของเขาเนี่ย นะครับก็จะมีจุลินทรีย์แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละชนิดเนี่ยทำหน้าที่นะครับโดยจุลินทรีย์นี้จะไปกระตุ้นให้รากของพืชเหล่านั้นหลั่งสารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตให้กับจุลินทรีย์เพิ่มจำนวนเป็นเบื้องต้นก่อน และจำนวนเบื้องต้นที่เพิ่มมาได้ปริมาณที่เหมาะสมนั้นก็จะไปทำเทคนิคการย่อยใบไม้กิ่งไม้ที่แต่ละต้นปลดทิ้งลงมาเนี่ยครับ กลายเป็นธาตุอาหารคืนกลับให้กับดินดินก็ส่งต่อธาตุอาหารให้กับพืชนะครับ การอยู่ร่วมกันแบบนี้ก็คือการอยู่ร่วมเพื่อทำหน้าที่ที่จะได้อยู่รอดกันทั้งระบบ เพราะฉะนั้นเราก็พบว่า สวนยางพาราที่มีพืชอื่นขึ้นแบบป่าสวนยางพาราเนี่ย พบว่าปริมาณน้ำยางเนี่ย ไม่เคยต่ำกว่า 40% เลย แม้ว่าป่าสวนยางนั้นไม่ได้ใช้แม้ปุ๋ยแม้แต่เพียงเม็ดเดียวนะครับ นอกจากนั้นเขาสามารถที่จะยืดเวลาในการตัดยางออกไปในช่วงหน้าร้อนได้อีกอย่างน้อย1 เดือน ด้วยเหตุผลที่ว่าใบ ยางทั้งหมดทิ้งลงมาข้างล่างหมดมองมาข้างบนโล่ง หมดเลยครับแต่ว่าในระดับกลางยังมีระดับล่างยังมีพืชสีเขียวอย่างอื่นที่คอยปกป้องหน้าดินไม่ให้น้ำระเหยมากไป เท่าที่ควรจะเป็นนะครับนั่นคือเขาสามารถปกปักรักษาน้ำที่อยู่ในดินที่อยู่ตามช่องว่างของดินไว้ได้อีกอย่างน้อย1 เดือนเพราะฉะนั้นใครที่ทำสวนยางแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ ดินนั้นชุ่มชื้นนะครับรักษาความชื้นไว้เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงต้นยาง จนกว่าเขาจะผลิใบเป็นเพสลาด นะครับนั่นคือข้อดีเพราะไม่ใช่วัชพืช ไม่ใช่ตัวแย่งชิงแต่ช่วยกันทำหน้าที่เกื้อกูลกันและกันเพื่อให้อยู่รอดกันทั้งระบบเลย นะครับ
ครับสุดท้ายฝากกล่าวเชิญชวนให้ คนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมครับ
ครับ ผมอยากจะเรียนเชิญ เกษตรกรทั้งหลายนะครับทั้งในชุมชนตะโหมดเองแล้วต่างชุมชนนะครับในจังหวัดพัทลุงหรือจังหวัดอื่นๆนะครับได้เปลี่ยนความคิดที่จะปลูกพืชเชิงเดี่ยว นะครับหันมา สร้างสังคมพืชไม่ว่าคุณจะสร้างสวนยางหรือคุณจะสร้างสวนผลไม้ก็ตามแต่ ลองทำให้เป็นสังคมพืชและคุณจะลดต้นทุน ในการใช้สารเคมีลงนะครับ นอกจากลดค่าใช้จ่ายแล้วยังทำให้คุณภาพชีวิตของเกษตรกรเองคุณภาพชีวิตของผู้บริโภคผลผลิตของเกษตรกรนั้นนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามไปด้วยนะครับ สุดท้าย นะครับ การสร้างสังคมพืชในสวนยางพาราเนี่ย มันดีตรงที่ว่าณวันนี้ประเทศไทย ยางพาราถือว่าเป็นพืชหลักเป็นพืชเศรษฐกิจหลักอันหนึ่งที่มีพื้นที่ปลูกมากที่สุดนะครับในบรรดา พื้นที่เกษตรที่เป็นไม้ผลและไม้ยืนต้นอื่นๆเพราะฉะนั้นท่านลองคิดดูว่าถ้า สวนยางพาราทั้งหมดเนี่ยเป็นป่าไปทั้งหมดประเทศชาติของเราก็จะไม่ร้อนนะครับปัญหาเรื่อง อุทกภัยปัญหาเรื่องวาตภัยต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นกับประเทศชาติของเราในอนาคต และเป็นความยั่งยืนที่จะกลับเข้ามาสู่ประเทศ ขนาดเล็กแบบเรานะครับแล้วทำให้เราชีวิตเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบยั่งยืนครับขอบคุณมากครับ